ก่อนเป็นแผลหายยากไหมคะ
มันไม่เป็นแผลมันคล้ำแล้วเป็นรอย ว่าแล้วว่าเวลาเราก้มทีมันจะแตก
ก้มทีนึงจะ
มันตึงไง เดี๋ยวนี้มันไม่เป็น
แล้วก็เล็บเท้าท่านผู้ชมสังเกตจะเห็นชัดเจนคือนิ้วโป้ง
นิ้วโป้งอ่ะเพราะคอยนำปีเลย
อันนี้เริ่มเป็นสีออกเหลืองๆน้ำตาลมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่นิ้วอื่นเป็นไหมคะพระอาจารย์
เอาไม่เป็น
ก็จะเป็นแค่นิ้วโป้ง
นิ้วโป้งสองข้างเลย
สองข้าง
จนข้างขวาเนี่ยมันบวมจน
เล็บหลุดไปแล้ว
ครับ <laughs>
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะเห็นว่าเดี๋ยวเล็บที่หายไปน่าจะค่อยๆดีขึ้น
ดีขึ้นแล้ว
เพราะว่าต้องบอกท่านผู้ชมค่ะส่วนมากท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคเบาหวาน เป็นโรคเบาหวานเท้าเริ่มคล้ำเล็บเริ่มคล้ำนิ้วแรกที่จะไปค่ะท่านผู้ชมค่ะคือนิ้วโป้ง พระอาจารย์เพิ่งเล็บหายนิ้วยังไม่หาย
ไม่หาย
<laughs> แล้วก็อาการบวมของขาของเข่าก็ดีขึ้นมาก
ดีขึ้นเยอะ
นอกจากนั้นคือเห็นได้ชัดเจนก็คือขาที่เคยดำค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้ เริ่มจางลงเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือบทพิสูจน์จากพระอาจารย์นั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเช่นนี้นะคะทดลองได้เหมือนพระอาจารย์ พระอาจารย์เองนะปัจจุบันเองก็6 ขวดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่เปิดผ่านไปผ่านมาจนวันหนึ่งเนี่ยหาทางออกในส่วนของเรื่องสุขภาพไม่ได้สักทีรักษาตัวเองมานานนะคะแต่วันนี้ตัดสินใจทดลองดื่มแม้กระทั่งทุกวันนี้คุณหมอบอกว่าอย่าดื่มมากนะสมุนไพรมีสเตียรอยด์แต่พระอาจารย์บอกแล้วว่าพระอาจารย์รู้สึกกับตัวเอง
เราตัวเองดี อย่างพระอย่างยาแผนปัจจุบันนะ
ปัจจุบัน
มัน ทรงอสุด
ทรงกับสุดไม่มีดีขึ้นเหรอคะ
ไม่มี
ทำไมพระอาจารย์รู้สึกอย่างนั้น
เพราะว่าเราทานมาเนี่ย7-8 ปีรู้ นะ อย่างพวกสมุนไพรเนี่ย มันดีก็คือถ้าทุกโรคมันก็ดี แต่ก็มันช้า
ถ้าถูกโรคก็ดีแต่มันช้า
ใช่
แต่ถ้าดีแล้วดีเลยทั้งระบบ
ดีแล้วดีเลยใช่
เพราะว่าอย่าลืมนะท่านผู้ชมค่ะพระอาจารย์คือปัสสาวะจาก10 ครั้งเหลือ2 ครั้ง แล้วก็ปัญหาการต่อมลูกหมากอักเสบบวม
รูปฟังโซ
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ลดลงเหลือ 50%
ใช่
และพระอาจารย์คิดว่ามันน่าจะลดลงเต็มร้อยดีขึ้นอย่างแน่นอน
อย่างตอนลูกหมากเนี่ยมันไม่มียารักษา
ค่ะ
นะฮะเพียงมันบังเอิญอ่ะ
ค่ะ
บังเอิญเป็นช่วยได้
ค่ะเป็นผลพลอยได้
ผลพลอยได้
เป็นผลพลอยได้ที่ดีใช่ไหมคะเดี๋ยวจะรบกวนพระอาจารย์ช่วยพาเดินชมวัดนิดนึง
ได้ได้
ว่าแม้พระอาจารย์เดินได้ไกลหอบไหมเหนื่อยไหมตั้งแต่นั่งคุยกันมานี้พระอาจารย์เหนื่อยยังคะ
ไม่เหนื่อยอ่ะพี่
ไม่เหนื่อยเมื่อก่อนถ้าให้ทำอย่างนี้เหนื่อยไหม
โอ้ยลุกขึ้นไม่ไหวเลย
ลุกยังลุกไม่ไหวกันท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาพาท่านผู้ชมเดินดูวัดกันค่ะ
จะว่าแต่เดิน
เข้ามาจากอำเภอนครชัยศรีตรงเข้ามาตรงนี้เนี่ยเขาเรียกตำบลอะไรนะคะอาจารย์
ตำบลขุนแก้ว
ห่างจากตัวอำเภอมาก็ประมาณ
2 กิโล
2 กิโลค่ะท่านผู้ชมค่ะ รุกค่ะท่านผู้ชม เราจะเข้าไปกราบ ท่านมรณภาพตอนอายุเท่าไหร่อะคะ
60 เศษๆเนี่ยประมาณจะ40 ปีละ
40 ปีแต่ว่าท่านไม่เน่าเลย
สังขารไม่เน่าเลยไม่ได้อัดยาไม่ได้แช่เย็น
ปกติแล้วเปิดตรงนี้ให้คนเข้ามา
ตลอดฮะ
ตลอดเลยได้ใช่ไหมคะอาจารย์ ส่วนมากแล้วญาติโยมจะเข้ามาเยอะก็วันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ที่ส่วนมากคนเขาไม่รู้จัก
<laughs> ส่วนมากแล้วคนไม่รู้จัก
แต่ข้างหลังเนี่ยเป็นกุฏิอาจารย์ชาย
ฝั่งนู้นจะเป็นท่าน้ำติดแม่น้ำอะไรคะพระอาจารย์
แม่น้ำ ท่าจีน
แม่น้ำท่าจีน
ที่ก็ยกใหม่ยกสูงขึ้นอีกประมาณ1.80 เมตร เมื่อก่อนน่ะ หน้าน้ำที่จะท่วมเพราะว่าต่ำมาก
อ๋ออันนี้คือยกขึ้นเพราะปกติมันจะแค่นี้
ปกติเนี่ยต่ำ
เฮ้ย
ปลาสวายเยอะ
ใช่ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาสวายอ่ะ
บรรยากาศวัดร่มรื่นดีนะอู้ถ้าวัดตรงนู้นนะคะติดกับตรงนี้นะท่านเนาะ แบบญาติโยมไม่ต้องข้ามถนน
<laughs>
อันนี้เสี่ยงอันตราย <laughs> ตอนนี้พระอาจารย์ก็ถือว่าช่วยเหลือตัวเองได้ดี
ได้ได้เดินได้อะไรสบาย
เมื่อก่อนอาบน้ำแต่ง จีใส่จีวรอะไรยังไงช่วยเหลือตัวเองยังได้ไหมคะ
อ๋ อได้ได้
ได้
แต่เดินไม่ได้ก้มไม่ได้
งั้นเวลาตอนกลางคืนต้องมีคนมีลูกวัดนอนเฝ้าด้วยเหรอ
อ๋อไม่ต้องไม่เอา
อ๋อแล้วพระอาจารย์ตอนที่ฉี่บ่อยๆเนี่ยยังไงอะคะอาจารย์
เราซื้อไอ้เนี่ย
กระโถน
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
พระอาจารย์ถึงได้บอกฉี่ใส่กระโถนทีเต็มกระโถนเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์คะ
เอาสองใบ <laughs> ที่กำลังก่อสร้างอยู่หรอ
ท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญกับวัดนะคะสามารถเข้ามาได้หรือว่าโทรเข้ามาติดต่อวัดได้นะหนูจะขออนุญาตขึ้นเบอร์พระอาจารย์ไว้หน่อยนะคะเผื่อท่านใดหรือว่ามี
081
081
434
434
1271
อ๋อเบอร์นั้นเดี๋ยว
1271นะ สำหรับท่านใดที่อยากจะมาร่วมทำบุญกับที่วัดนะคะเพราะว่าพระอาจารย์กำลังก่อสร้างอยู่นะคะเป็นศาลา
ศาลา เนี่ย
อันนี้เข้าได้ไหมคะพระอาจารย์
เมนเนี่ยเมนเขาได้ก็ได้
จะได้ดูทีเดียวเลย ท่านใดที่อยากจะร่วมบุญก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อพระอาจารย์ได้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์พระอาจารย์ไว้ให้นะคะสอบถามได้ว่าวัดอยู่ตรงไหนอยากจะร่วมทำบุญกับวัดได้อย่างไรนะคะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าวัดเองเนี่ยถึงจะห่างอำเภอนครชัยศรี
ไม่เยอะนะ
แค่ 2-3 โลแต่ว่าคนเข้ามาเนี่ยน้อยรู้จักวัดน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะถือว่าเป็นวัดเงียบๆซึ่งมีพื้นที่เนี่ยต้องบอกว่าร่มรื่นมากท่านใดจะมาร่วมบุญทำบุญร่วมกันเนี่ยก็สามารถมาได้
ได้
โดยเฉพาะท่านใดเป็นแฟนน้ำไผ่ก้านตองอยากจะมากราบนมัสการพระอาจารย์มาพูดคุยกับพระอาจารย์ได้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ อาจารย์นะคะ ได้ด้วย
มาพระอาจารย์เราเดินเข้าวัดกลับวัดกัน ยังไงขอลากราบพระอาจารย์ก่อนเลยนะคะวันนี้มารบกวนพระอาจารย์กันตั้งแต่บ่ายจนตอนนี้เย็นมากแล้วนะคะพระอาจารย์ค่ะ
ไม่หรอกฮะ ได้
อ้าวท่านผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะหน้าและคุณแพรวมาจบกันอยู่ที่
ค่ะ หน้าวิหารยักษ์ค่ะนะคะ
โอ้โหท่านผู้ชมค่ะต้องบอกนะคะว่าพื้นที่ของวัดที่พระอาจารย์พาเราเดินเนี่ยร่วมกว่า 10 ไร่ค่ะท่านผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าวิวฝั่งติดแม่น้ำนี่ก็สวยมากและกระทั่งแม้ฝั่งนี้ท่านผู้ชมค่ะก็ต้องบอกเลยว่าได้ความสงบด้วยความร่มรื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่สำหรับท่านใดอย่าลืมอยากจะร่วมทำบุญกับวัดนะคะ
10 ไร่ สวยเนาะ ค่ะ ร่มรื่น ใช่ค่ะ อืม
สามารถโทรเข้ามาตามเบอร์ที่เราขึ้นอยู่ตรงนี้ได้หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามคุณแพรได้ว่าเส้นทางอยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงนครปฐมหรือว่าอยู่แถบพุทธมณฑลอยากจะมานะคะท่านผู้ชมค่ะเดินทางมาไม่ยากเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตรงไหน ค่ะ อืม ค่ะ
มาร่วมบุญกันนะคะกับช่อง
ค่ะ
13 สยามไทยนะคะวันนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นอีกหนึ่งสื่อที่มาบอกบุญสำหรับท่านผู้ชมกัน
สยามไทย อืม ใช่ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราประทับใจมากวันนี้คือเห็นพระอาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรงถ้าเกิดคนเราเนี่ยไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุด
ที่ดี ค่ะ
เราได้ข้อคิดดีๆว่าสำหรับท่านใดที่มีปัญหาโรคที่มันไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร
อืมนะ
แล้วรักษามานานรักษาไม่หายสักทีค่ะท่านผู้ชมค่ะทดลองดื่มกับน้ำสมุนไพร่ก้านตอง Happy People Fresh ดูนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราได้ยินจากปากของพระอาจารย์แล้ว
ค่ะ ใช ค่ะ ลอง เถอะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วต้องบอกเลยว่าพระอาจารย์ถือว่าเป็นผู้ถือศีลนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระอาจารย์ได้เอ่ยออกมานั้นล้วนแต่เป็นความจริงทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะวันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ทดลองพิสูจน์กับตัวท่านเองอย่างที่พระอาจารย์บอกนะคะท่านผู้ชมค่ะว่าถ้าเกิดสิ่งใดดีไม่ดีตัวเราเป็นผู้รู้มากที่สุดเพราะฉะนั้นทดลองได้กับน้ำสมุนไพรก้านตอง
ใช่ค่ะ อืม ใช่ที่สุด
Happy People Face
ค่ะ
แล้วทดลองกับตัวท่านเองว่าท่านดื่มไปแล้วรู้สึกดีกับตัวท่านจริงหรือไม่อย่างไรใช่ไหมแต่สำหรับวันนี้นะผู้ชมค่ะสำหรับท่านใดที่แม้ชมรายการของเราวันนี้แล้วอยากจะสนับสนุนอยากจะทดลองดื่มน้ำไผ่ก้านตองต้องบอกนะคะว่าเพียงแค่ท่านช่วยสนับสนุนช่อง
อืมดังไรใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
13 สยามไทย
อืม
เรามีของขวัญดีๆมามอบให้สำหรับทุกๆท่านด้วยเช่นกัน
เช่นกัน
นอกจากให้สุขภาพที่ดีส่งถึงบ้านท่านแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้ท่านนั่งอยู่ที่บ้านค่ะท่านผู้ชมค่ะอยู่กรุงเทพมหานครเราสามารถมี Messenger วิ่งส่งน้ำสมุนไพรก้านตองให้ท่านถึงบ้านเลยทีเดียว
ถึงบ้านเลย
แล้วท่านสามารถเริ่มพิสูจน์กับตัวท่านเองได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะ
นะ
ดูกันอยู่ตอนนี้สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อน้ำสมุนไพรก้านตองของเราได้ท่านผู้ชมค่ะเพียงแค่ท่านสั่งซื้อน้ำไผ่ก้านตอง2ขวดขึ้นไป
อืม ค่ะ
เพียง2ขวดสิ
สองขวด
ท่านจะได้รับอะไร
ร่มค่ะ
ร่มสวยๆอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ท่านจะได้รับเพียงแค่ท่านสั่งซื้อน้ำไผ่ก้านตองเพียง2 ขวดเหรอ
สองขวดค่ะ
ร่มตัวนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะอาจจะเห็นคุณแพรเขากางป้องกันแสงแดดอยู่ในวัดเนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ
<laughs>
ต้องบอกเลยว่าเป็นร่มที่สามารถป้องกันแสง UV ได้ด้วยอ่ะคุณให้ดูตัวป้องกันแสง
UV ได้
UV หน่อย
อื ม นะ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่าน่ารักเหมาะนะคะเอาไปตลาดได้
ค่ะ
ป้องกันแสงแดดไปไหนมาไหนได้เพราะว่ามั่นสามารถพับเก็บได้สะดวกสบายนะคะ
ใช พับเก็บได้สะดวกสบาย
แล้วก็ตรงนี้ท่านผู้ชมค่ะก้านมันไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะก็ไม่หนัก
ค่ะ ไม่หนัก
สวยกำลังดี
สวยค่ะ
พอเหมาะพอมือนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เพียงแค่ท่านได้สั่งซื้อ2ขวดรับกันไปเลยร่มกันแสง
ค่ะ
UV อย่างนี้1คันเหมาะกับอากาศอย่างนี้เป็นอย่างมากหรือแม้ท่านกลัวฝนตกไม่ต้องกลัวเพราะเรามีร่มติดตัวเอาไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะแต่วันนี้สำหรับท่านใด
หนึ่งคัน ค่ะ
ที่บ้านมีร่มแล้วนะยังใช้งานได้ดีอยู่ได้เยอะแล้วแต่อยากจะได้ผ้าขนหนูวันนี้น่าก็มีมามอบให้อีกหนึ่งผืน
อืม ผ้าขนหนู มัมฮาวใช่ค่ะอีกหนึ่งพื้น
ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเลือกเอาระหว่างผ้าขนหนูหรือว่าร่มกันแสง
หรือ ร่มกันใช่แล้วนี่นะคะอ่ะ
UV นั่นเองค่ะท่านผู้ชมค่ะเลือก นี่จะเลือกน้องนาฏและน้องแพรเลือกเอาจะเลือกอะไรคิดว่าหลายๆท่านจะเลือกน้องแพรนะคะอ้าววันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเลือกกันเข้ามามากๆระหว่างร่มหรือว่า
<laughs> นะคะ ค่ะ ร่ม
ผ้า
ผ้า
เช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวแต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อ4ขวดอยากได้อะไรก็บอกนะแล้วก็มีของแถมให้มี4ขวดด้วย
อ๋อ สามารถสั่งได้เยอะกว่านั้นก็ได้
ค่ะ 4ขวดก็มีของแถม6ขวดก็มีของแถม
นี่ท่านผู้ชมหลายๆท่านอยากจะเห็นผ้าขนหนูน้องนาฏนี่นะมันผืนใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นผ้าเนื้อดีนะคะนี่ให้ดูกันก่อน
อ่า เออ ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าผืนใหญ่มากนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ผืนใหญ่นะคะไม่ใช่ผืนเล็กอ่า
รับรองว่าเอาไปท่านผู้ชมใช้ได้จริง
จริง
นะแล้วก็นุ่มไม่ระคายผิวอย่างแน่นอนนะคะท่านผู้ชมค่ะอ้าวอยากจะสั่งแล้วโทรเข้ามาที่เบอร์ไหน
นอน 08277719 915 ค่ะ
เบอร์นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะหลายๆท่านก็จะเห็นนะคะในการประชาสัมพันธ์ต่างๆแต่วันนี้เนี่ยท่านโทรกันเข้ามาเถอะท่านก็จะได้พูดคุยกับคุณแพรนะคะหรือว่า
ใช่ค่ะ
อยากจะฝากคำถามหรือว่าอยากจะ
ถาม
พูดคุยว่าเหมาะสำหรับสูตรอะไรบ้างคุณสามารถโทรเข้ามาคุยได้
สูตรไหน อย่างเงี้ยโทร เข้ามาคุยได้ค่ะ
เบอร์นี้เบอร์เดียว
เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ
นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ถ้าโทรมาแล้ว เราไม่ได้รับสาย
ค่ะ
คือแสดงว่าสายเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะโทรกลับไปใช
อ๋อเหรอ แล้วแสดงว่า
่คุณไม่ต้องแบบว่าตกใจหรืออะไรเดี๋ยวเราโทรกลับไปทุกเบอร์แน่นอน
ธรรมดาโทรมาทุกสายเราจะรับทุกสายแต่ถ้ายังไม่รับแสดงว่าติดสายอื่นอยู่
ทุกสาย ติดสายอื่นอยู่
เอาล่ะวันนี้ช่วยกันสนับสนุนช่อง 13 สยามไทยเพื่อให้เราอยู่กับคู่กับท่านผู้ชมได้ตราบนานเท่านานนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีท่านผู้ชมช่วยกันสั่งซื้อสนับสนุนนะคะเราก็คงอยู่กันไม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้นะวันนี้เราก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจของเรา
อืม นะคะ ภารกิจนะคะ
มากันตั้งแต่เช้าท่านผู้ชมค่ะตอนนี้ก็บ่าย 3กันเข้าไปแล้วได้เวลาที่เราจะกลับกรุงเทพมหานครนะคะนำเรื่องดีๆต่างๆนี้เอาไปนำเสนอสำหรับท่านผู้ชมกันนะคะ
อืม นะคะ อืม
วันนี้นั่งกันอยู่ทางบ้านกดโทรศัพท์กันเข้ามามากๆนะคะวันนี้นาและคุณแพรต้องลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันวันนี้สวัสดีค่ะ
เข้ามาค่ะใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาไปเอาคุณเดินไปเลย